ครับผมวันนี้เราจะมาทำยำปลากระป๋องนะครับ เดี๋ยวเราไปตัด ผักสวนครัวมาใส่แก้ม โปะหน้าสักหน่อยนะครับสะระแหน่ครับผม ครับผมได้ผักมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีตะไคร้ มีหัวหอมแล้วมีพริกนะครับผมต้นหอมอันนี้เราก็จะมาซอยหอมก่อนนะครับผมซอยหอมซอยพริก ซอยตะไคร้ นะครับผม ซอยทุกอย่างให้หมดเลยครับแล้วเดี๋ยวเราจะมา ใส่กับปลากระป๋องเรานะครับผม วันนี้เรามีปลากระป๋องเราก็กินง่ายๆทำปลากระป๋อง ยำปลากระป๋องกินกัน ง่ายๆครับผม ครับผม ก็เดี๋ยวซอยทุกอย่างเสร็จแล้วครับเราก็เอาเทปลากระป๋องใส่ถ้วยไว้เลยครับ ปลากระป๋องก็ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับผมอร่อยเหมือนกันแหละครับผม ครับแล้วก็เอาผักเติมลงไปเลยครับผม ใส่ลงไปให้หมดเลยครับไม่ต้องวิธีรีกองครับเราทำกินเอง มีอะไรก็ใส่ลงไปครับผม อ่า ใส่ละหยอดซีอิ๊วขาวสักหน่อยครับแหม เพื่อความนัวนิดๆอ่าบีบมะนาวสักสองซีกนะครับผมบีบเข้าไปเปรี้ยวนิดหน่อยหนึ่งเผ็ดเปรี้ยว เค็มติดโอ้โห เห็นแล้วน้ำลายไหลครับผม อ่าครับนี่เราก็ไปเด็ดผักสวนครัวเรามานี่ครับเติมหน้าให้สวยงามนะครับผม ครับผมเสร็จแล้วครับรบกวนช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ